Morning. Yeah.
สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง Chockroach เป็นหนังปี สองพันสิบ กับเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตในงานแต่งของตัวเอง แล้วก็ได้กลับชาติมาเกิดเป็นแมลงสาบ ก็เลยทำทุกวิถีทางเพื่อตามจีบภรรยาที่เป็นม่ายของเขาอีกครั้ง ก่อนจะต้องสูญเสียเธอไปตลอดกาล ณงานแต่งที่เต็มไปด้วยความรื่นเริง ผู้คนแห่มาร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวชาลีและเซราแต่แล้วก็เกิดเรื่องที่ทำให้รู้สึกช้ำใจ เมื่อเจ้าบ่าวถูกรถในงานขับชน จนอยู่ในอาการสาหัส เจ้าสาวร้องระงมเหมือนคนบ้า ที่กำลังจะสูญเสียชายผู้เป็นที่รักไป ชาลีใช้โอกาสที่เหลือพูดทิ้งท้ายกับเธอว่า แล้วผมจะกลับมานะที่รัก ผมสัญญา ก่อนจบชีวิตลงท่ามกลางความทุกข์ระทมของผู้ที่มาร่วมงาน แล้วภาพก็ตัดมาที่วิญญาณของชาลี เข้ามาสิงอยู่ในร่างของแมลงสาบตัวหนึ่ง เปล่งเสียงร้องเรียกภรรยาผู้เป็นที่รักว่าบัดนี้เขาได้กลับมาตามคำสัญญาที่ให้ไว้ แต่แล้วเมื่อเห็นเงาตัวเองก็ต้องตกใจ เพราะว่าเขาได้กลายเป็นพาหะนำเชื้อโรคที่น่ารังเกียจ แล้วชาลีก็พบเข้ากับภรรยาที่นั่งเศร้าอยู่ในบ้านเพียงลำพัง เขาสัมผัสได้ทันทีว่าเซรายังคงคิดถึงเขาอยู่ แต่ไม่ว่าชายหนุ่มจะตะโกนเรียกเธอดังมากแค่ไหน หญิงสาวกลับไม่ได้ยินเสียงที่ส่งมาจากพื้นเลยสักนิด เธอที่บังเอิญเห็นความสกปรกของแมลงตัวน้อย ก็ได้สาดน้ำใส่จนทำให้ชาลีไหลลงท่อน้ำทิ้งไปอย่างไม่เป็นท่า จากนั้นเซราก็เข้ามาทำความสะอาดช่องปากเพื่อสุขภาพฟันที่ดี ชาลีก็ได้โผล่หัวขึ้นมาแอบดูเธอ ผ่านรูท่อน้ำทิ้ง หญิงสาวบ้วนยาสีฟันใส่ด้วยท่าทีรำคาญ กับการที่ต้องพบเจอกับแมลงสาบที่ไม่ว่าเธอจะไปทางไหน มันก็ตามเธอไปด้วยทุกที่ เมื่อเซราลงแช่ตัวในอ่าง ชาลีก็แอบย่องตามไปดูเรือนร่างที่อวบอึมนั้น ด้วยอารมณ์เปลี่ยวเหงา ก่อนเดินเข้าไปกอดจูบลูบคลำแปรงสีฟัน เพื่อสูดดมกลิ่นปากของคนที่ตัวเองรัก เมื่ออาบน้ำเสร็จเซราเดินมาหยิบแปรงสีฟันของชาลีขึ้นมาจ้องมอง ด้วยความทวินหา ก่อนโยนทิ้งถังขยะเพื่อเตือนสติตัวเองให้ยอมรับความจริง จากนั้นก็กลับมานอนร้องไห้ด้วยใจที่ปวดร้าว ชาลีที่อยู่ในร่างของแมลงสาบก็ไม่รู้จะสื่อสารกับเธอยังไง ว่าบัดนี้ชายที่เซราโหยหาได้ยืนอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ด้วยมันสมองที่ชาญฉลาดของชาลี เขาก็ได้นำขนมมาเรียงต่อกันเป็นชื่อตัวเอง แล้วก็ส่งสัญญาณให้เธอเห็น อีกฝ่ายที่เดินเข้ามาพอดี กลับเห็นเป็นเพียงแค่ขยะกองหนึ่ง กับแมลงสาบที่น่าขยะแขยงอีกหนึ่งตัว ก็เลยกวาดมันทิ้งไปด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิดขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นก็กลับมานั่งเก็บข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ของอดีตสามีใส่ลัง เพื่อจะได้ไม่ต้องเห็นมันอีก และคิดว่ามันเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ตัวเองลืมชาลีได้ง่ายขึ้น แต่ก็ดูเหมือนหญิงม่ายจะยังทำใจไม่ได้กับอดีตคนรักที่ยังคงวนเวียนอยู่ในหัว วนเวียนอยู่ในความรู้สึกเขาไม่เคยจางหายไปจากหัวใจของเธอเลยชายหนุ่มที่ทนเห็นน้ำตาของหญิงสาวไม่ไหวก็ได้กระพือปีกหวังบินเข้าไปปลอบใจแทนที่จะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นกลับทำให้เซรารู้สึกแย่ลงแถมยังปัดร่างเล็กๆของเขาจนลอยไปกระแทกผนังก่อนฉีดยาฆ่าแมลงหวังปลิดชีวิตสัตว์โสโครกตรงหน้าโดยหารู้ไม่ว่าเธอกำลังฆ่าสามีตัวเองให้ตายทั้งเป็นชาลีที่กำลังตกอยู่ในนาทีฉุกเฉินก็ได้หนีหัวซุกหัวซุนหลบสารเคมีที่เป็นภัยกับระบบทางเดินหายใจแต่นั่นก็ทำให้ชายหนุ่มคลานทุรนทุรายอยู่บนพื้นพร้อมความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสแล้วภาพก็ตัดมาในช่วงกลางดึกเซราที่เหนื่อยจะเก็บข้าวของมาทั้งวันก็ได้พักผ่อนด้วยความอ่อนเพลียชาลีที่เริ่มฟื้นจากอาการเมายาก็ได้ใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อปีนป่ายขึ้นไปหาก่อนแบกสังขารร่อแร่ไปนอนกองอยู่บนหมอนจนเผลอหลับไปแม้ว่าเซราจะสัมผัสไม่ได้ว่าเขาอยู่ข้างเธอตลอดเวลาแต่อย่างน้อยชาลีก็รู้สึกมีความสุขที่เขาได้กลับมาหาเธอได้อยู่ใกล้ชิดเธออีกครั้งไม่ว่าจะอยู่ในรูปลักษณ์แบบไหนก็ตามเช้าวันรุ่งขึ้นชาลีบิดขี้เกียจพร้อมลุกขึ้นจากที่นอนที่เขาคุ้นเคยดูเหมือนว่าชายหนุ่มจะตกหลุมรักเธออีกครั้งกับความสวยไร้ขีดจำกัดที่เห็นทีไรก็ทำให้ใจสั่นได้ทุกทีแล้วริมฝีปากที่เรียวบางก็เย้ายวนให้ชาลีเดินเข้าไปหาบรรจงจูบเซราด้วยความคิดถึงเขายังคงปรารถนาที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับเธออยู่แล้วกลิ่นฉุนของแมลงสาบและความยุกยุยของขนขาก็ได้ปลุกให้เซราตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการตกใจสุดขีดที่เห็นแมลงสาบไต่อยู่บนปากเธอหญิงสาวก็ได้พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อตีมันให้ตายชาลีที่พยายามอธิบายให้เธอฟังอย่างตั้งใจก็ทำให้เซราหยุดชะงักฟังผมนะเซราคุณจำผมไม่ได้จริงๆเหรอเราคบกันมานานหกปีกระทั่งผมขอคุณแต่งงานที่ท่าเรือเราแต่งงานกันเมื่อสองเดือนที่แล้วแต่ผมรู้ดีว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราวางแผนกันไว้อุบัติเหตุครั้งนั้นมันไม่ควรเกิดขึ้นและผมก็ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงต้องมาอยู่ในร่างของแมลงสาบแต่เราก็สามารถก้าวข้ามสิ่งนี้ไปด้วยกันได้ถ้าหากเรารักกันมากพอขณะที่ชาลีพูดความรู้สึกที่อัดอั้นในใจทั้งหมดเซราที่สบโอกาสก็ได้ใช้รองเท้าทุบชาลีอย่างแรงจนกระแทกกับรูปด้านหลังเลือดก็ได้เอ่อล้นออกมาจากร่างก่อนหมดลมหายใจชาลีก็ได้พูดทิ้งท้ายกลับประโยคที่เขาเคยพูดกับเธอเมื่อครั้งก่อนแล้วผมจะกลับมานะที่รักผมสัญญาแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง Chockroach หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าคำสัญญาจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยหากผู้พูดลั่นวาจาไปแล้วปฏิบัติไม่ได้ต่างกับชาลีที่พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าคำสัญญายังคงมีมนต์ขลังอยู่ทุกยุคทุกสมัยเพราะไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติเขาก็ยังมุ่งมั่นที่จะกลับมาหาคนรักและยังปรารถนาที่จะดูแลเธอแม้ว่าตัวเองจะอยู่ในรูปลักษณ์แบบไหนก็ตามต่างกับคนสมัยนี้ที่เอาคำสัญญามาใช้เป็นเครื่องมือ สร้างข้อแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่จะมีสักกี่คนที่ยึดถือเป็นคำมั่นที่เอาไว้ใช้เพื่อพิสูจน์ความรับผิดชอบ เหมือนกับที่ชาลีใช้พิสูจน์ตัวเอง ที่เขาได้สัญญาไว้กับคนที่เขารักที่สุดครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดหก คะแนนจาก สิบ คะแนนครับ หากเพื่อนๆที่มีหนังโหดในใจเรื่องไหนที่คิดว่าพิสดารแปลกประหลาด อยากให้ผมหยิบมาสปอย คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ และหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดสปอยหนังโหดในคลิปต่อไปครับ